ห้างก็สิ หลากหลายนะครับ ถ้าบ่าวถินมาคนเดียวก็ จำไม่ได้นะครับว่าซอยไปทางไหนเนี่ย อันนี้ก็คือ ถนนบนภูเขานะครับอยู่บนภูเขานะครับ อืม <laughs> ห่างกันลำบากนะครับเด้อ ครับสวัสดีครับสวัสดีด้วยครับเด้อ วันนี้บ่าวถินพาเข้ามา บุป่าบุดงนี่แหละ เอา คือบ่เห็นวันนี้ วันนี้มาอย่างน้อวันนี้โอ้ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเจอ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 แล้ว อือหือ นั่น ก็ไปสะก่อนแล้วโอเคโอเคโอเค เจอแล้วนะครับเด้อนี่บ่าวถินที่พามาหา ขุดจิ้งหรีดแล้วครับเนี่ยเจอแล้วเจอแล้วเจอรูแล้วนี่เจอรูแล้ว โอเค คุยจิรอด้วยแม่นบ่ อืม เอาเอาเอา เอากูหูเปลวแล้ว <laughs> มักเอามือแย่ได้เลย มักเอามือแย่ไว้ก่อนเลย อ่า โอ้ โอ้ นี่ตัวอะไรนะครับเอ้ย นี่คือตัวอะไรเนาะ อันนี้คือจิโปมนะครับจิโปม จิ้งหรีดเด้อ ครับไปแล้วครับผม จิโปมครับวันนี้ บ่าวถินพามาหาคุณจิโปมครับผม โอเค จักแมนบ่แมนเฮ้ย
อืมดูจากแม่หนูนั่นแหละ โดดเจียวโดดโดดเจียวสุดกันสิ
โอ้ย
ปืนหอม
มามาบ่ได้เลยเฮ้ย
อืม
น่ามักเอามือแง่เถอะนะ
<laughs>
ฮะ
โอ้ยนี่เหรอ
สิเคปเอาเบิ่งเอาแล้วเนาะเฮ้ย มันบ่ได้ทาได้มันบอกมันใส่ก้อนแล้วเด้
อืม
โอ้โหมีหูเปียวนำ อันนั้นแอน เจอแล้วครับ ครับ นี่ เจอแล้วครับผม จิ้งหรีดโอเคครับ คุยจิโร่ นี่โหมันก็จะเป็นแบบนี้แล้วเป็นคุยคุยแบบนี้ครับผม โอเคเป็นคุยคุยแบบนี้ ครับได้แล้วครับผม นี่ครับจิ้งหรีด นี่ได้แล้วครับผม <laughs> นี่ถ้าถ้ารูเปิดเปิดนี่ถ้ามันเป็นรูเปิดนี่ไม่เอานะครับบ่บ่บ่เอานะครับนะถ้าถ้ารูเปิดเปิดนี่ ไม่เอาเพราะว่ากลัวพวก อ่า ตะขาบเข้าไปอยู่ข้างในเนาะ ยานนะครับ เราจะขุดเดี๋ยวรูรูปิดแบบนี้โอเคถ้า ถ้าปิดแบบนี้ใช้ได้ครับใช้ได้ อ่าใช้ได้เดี๋ยวลองดู เออ <laughs> เอ เอ๊ะ กัดเจ็บมากนะครับ ได้แล้วครับผม บางทีก็รูถ้าช่วงแบบ ผสมพันธุ์ก็ อยู่รูละสองสามนะครับนะ ช่วงผสมพันธุ์ โอเคครับ ครับป่ายังดงดิบอยู่นะครับโอเคครับนี่ก็คุยนึงแล้วเนี่ย ครับได้แล้วครับผม จิ้งหรีด โอ้โอ้โด่งคักก็ดีต้นไม้สวยงามเลยครับ ต้นไม้สวยๆ วันนี้มาเลาะป่า โอ้หูอย่างน้อคือแปลนแท้ หูแม่ง อันนี้วะ กระบงกระเบา โอ้ต้นไม้พิลึกอีกครับ วันนี้มาบุป่านะครับ ต้นไม้สุดยอดเลยครับยังเป็นป่าเป็นดง ธรรมชาติยังโอ้อุดมสมบูรณ์เลยครับผม ป่าไม้ อันนี้อยู่ภูเขาภูพานนะครับอยู่อุทยานภูผายนนะครับเขตพื้นที่อุทยานภาพยนตร์ เอ้าคือมีหัวเนาะ สิได้อย่างกินเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> มาถึงเข้าป่าแล้ว คือเงียบมิดจิลีฮะ ก็ อืม อืมได้เลยครับ จิ้งหรีด ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็จะกลับแล้วเด้อครับเด้อ จิ้งหรีด ได้แล้วครับผมเตรียมตัวกลับแล้วครับครับพอดีสิกินน้ำบ้าวถิ่นมากนะครับโอเคครับ เห็นไหม จบราคาปะกลับบ้านแล้วได้แล้ว พ่อกินแล้วกลับบ้านแล้วครับสวัสดีครับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับสวัสดีครับผม